กระทงเลยหนูนะคะ เพราะว่าหนูมาลอยกระทงที่ตรงที่วัดไกลๆ
ลอยกระทง
แล้วมันก็มีชิงช้าสวรรค์ด้วยนะคะ
มีชิงช้าสวรรค์ มาลอยกระทงเลยค่ะ เอาอธิษฐานก่อน แล้วก็ลอยนะคะ นี่ โอ้ ไปแล้วค่ะ
ลอย ลอยกระทง ลอย ลอยกระทง ลอยกระทงกันแล้ว เพื่อใจออกแต่ออกมาลำโพง ลำโพงมันลอยกระทง ลำโพงมันลอยกระทง คนกระทงให้เราสุขใจ คนกระทงให้เราสุขใจ
โอ้ เก่งค่ะ อ่ะ อีกอันหนึ่งค่ะ ลอยอีกอันหนึ่งนะคะ อันนี้ยกไหม อันนี้ยกอธิษฐาน แล้วก็ลอยค่ะ ลอยกระทงสองอันเลย เสร็จยัง พอแล้ว
สนุกกันที่มันลอยกระทง ลอย ลอยกระทง ลอย ลอยกระทง ลอยกระทงให้เราสุขใจ คนกระทงให้เราสุขใจ